กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหมองสุบอน พอสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีเด้อพี่น้อง พอสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กลับสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องเจ๊เกาเหลาพี่น้อง มื้อนี้เฮา ได้รับข่าวดีพี่น้อง มีน้องสาวเนาะสาวซุยเพิ่นไปสั่งของนำพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เลยลังมาสั่งเอาของมาส่งเพิ่นพี่น้องอยู่เฮือนเพิ่น เป็นหมี่ซาวแก๊สแล้วก็เครื่องอุปกรณ์การเรียนพี่น้อง มากะมาพ้อ ยายเขียวกับยายเงิงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อบ่
สบายดีพี่น้อง
โด
ทุกท่านพี่น้องเอ้ย
ย
อันแม่ใหญ่เคี้ยวก็ดีใจเนาะดีใจนำหลานสาวเนาะ
ก่อนอื่นกะ โด ยได้เป็นสะพานบุญเนาะ
หลานสาวได้เป็นสะพานบุญ หลานสาวเจ๊เกาเหลา หลานเคยกับสาวซุยเนาะแม่ใหญ่เงิงเนาะครอบครัวเพิ่นกะแม่ใหญ่เคี้ยวก็ดีมกดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
แล้วก็ให้อวยใส่ให้พร
สาธุ ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
อันผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมันยืนลุกเรื่องพี่น้องเอ้ย
โดย
คันบ่แม่นประเทศเฮาแหละอยู่นอกประเทศละแม่นว่าต่างประเทศไปแหละเนาะ
รวยรวยพี่น้องเอ้ย
เนาะเว้ย
เอ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสพี่เนาะ
แม่นฮะแหละ
เพราะว่าแม่นเฮาก็บ่ฮู้นำนะสาวซุยเพิ่นมีแต่ไปสั่งของนำเฮาก็ว่าเถอะ
ไปแล้วเพิ่นก็อยู่กรุงเทพไปละ
โดย
อยู่กรุงเทพไปละ
ก็โดยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้อง
บ้านเพิ่นก็
แม่นแม่น
บ้านเพิ่นก็อยู่อุดรเพิ่นหักทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ดีดี
โดยมีซาวแก๊สบ่ได้พี่น้องบ่แม่นน้อย
สอบเกิดเนาะ
สิเอาไปแจกอันไสนักเรียนบ่อิหยัง
คือว่านักเรียนบ่คือว่านี่ว่า
นักเรียน
ได้ยินแต่ว่านักเรียนบ่
นักเรียน
แม่นพี่น้อง
แจกนักเรียนแล้วก็
พอมีอุปกรณ์แหน่เนาะ
ใหญ่เคี้ยว
มีปึ้มมีจอ
มีพี่น้องแล้วก็
ใช้จะปึ้มมาให้
ปึ้มอยู่เฮือนนะก็สั่งมีนะ
อืมอืม
มีมิกพี่น้องแล้วก็มีโซเอาให้น้องๆนักเรียนเนาะ
อืม น้องๆนักเรียนแจก เครื่องปึ้มเครื่องซอ
แล้วก็มีหลายแนวนะพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำซองเซาซุยว่าเพิ่นมีหยังแหน่พี่น้อง
แม่นแม่น
เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแจกหยัง
<laughs> ตาเบิ่งในช่องสาวซุยเด้อพี่น้อง
คือว่าเลี้ยงปลาหลางอยู่เนาะ
ถ้าติดตามในซอง
ช่องนายเงิงว่าจะซะ
ซองยายเงิงเนาะหรือว่าซองเซาซุย
แม่ใหญ่เคี้ยวก็ดีใจเนาะดีใจนำท่านผู้ใหญ่มาจากต่างประเทศเนาะ
โดย
มาเป็น
เป็นสะพานบุญเนาะ
แบบว่าเป็นสะพานบุญเนาะ
โดย
แจกยายอันผู้คนผู้ถูกยากผู้ถูกยากลำบากว่าจะซะ
ท่านผู้ใหญ่
ขาดเคิน
โดย
ใจดีเพิ่นท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญว่าจะซะเพิ่นมาแจกให้น้องๆลูกศิษย์
ก็ดีมกดีใจนำเพิ่นนะ น้องพวกนักเรียนบ่นี่นะ
พวกนักเรียน
ห้องนักเรียน
น้องๆนักเรียน
ก็พอดีเขาก็หน้าหนาวเนาะนักเรียน
เขาก็หนาหนาว
กินก็กินหมี่
แม่น
เขาว่ายัง
ดีมกดีใจนำ
แม่น ได้กินหมี่ไทยนี่ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
สุดยอดและบีไทยเพิ่นก็สั่งให้บีไทยเพิ่นบ่เอาแนวอื่น
แม่น
ถือว่าสุดยอดแหละ
เพราะว่าเด็กน้อยบ้านเฮาน่ะกินกับข้าวเด้อพี่น้อง
กิน
แม่น
ต้มกินกับข้าว
กับข้าวแม่
หาเตะก็ยังมักอยู่สังมีนะ
เพราะว่าคิงข้ามก็มักกินกับข้าวเด็กๆแต่ละคนพี่น้อง
เป็นที่หนึ่ง
ได้กินหมี่กับข้าวนี่ถือว่าสุดยอดเนาะ
แม่น
<laughs> จานใส่กับข้าวพี่น้อง
แม่นแม่น จานเราขอใส่น้ำเนาะ
โดย60ห่อพี่น้องบ่แม่นซาวแก๊สนี่ก็แก๊สหนึ่งนะมี30ห่อเนาะ
30ห่อแม่นแล้ว
จักร้อย
มีสาวเกตบ่
โดย
6
300
3 กับ300เนาะ
600ซองบ่
สาม
หลายกว่า
10
600ซองเฮ้ย30เป็น30
30เป็น30 600ซองก็ได้
20
600ซอง
โดย
สงสัยก็สิได้ผู้หลายเติบเลยเนาะพี่น้อง
แม่นนักเรียนเฮาเท่าใดฮอดบ่30 3
50
เออ
50
สอง
52มากับได้แต่ได้ผู้หาหอ
แม่น
อาจารย์เพิ่นก็สิว่างให้ผู้ละแก๊ส
โดย เพราะว่าเอาไปให้น้องๆประถมบอกให้ได้พี่น้องถ้ารุ่นก็
น้องนี่แหละลูกศิษย์
โรงเรียนเฮานี่เด้
ประถมเนาะ
เออประถมและประถมและป.1 ป.2
แม่นประถม
ป.2 ป.3พวกอนุบาลนี่เด้
บ้านเฮานี่เด้
บ้านเฮาเอง
โดยเพราะว่า
ครูอาจารย์เพิ่นนี่ก็ผู้ละแก๊สคุณงามความดีเนาะ
โดย
ของอันท่านผู้ใหญ่ต่างประเทศมากอะให้เพิ่นเพื่อมีน้ำใจเพิ่นก็ได้ผู้สอนนักเรียนเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจ
บ่เคยได้พี่น้องบ่เคยได้ดับแบบมันแจกมาม่าจักเทื่อได้เนาะบ่เคยเป็นครั้งแรกได้พี่น้องที่มีผู้ใหญ่ใจบุญผ่านสาวซุย
มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็โทรเว่าอยู่
โดย
เพิ่นว่าอยากให้สาวชุยไปซื้อขนมอีกได้มาแจกลูกศิษย์เนาะ
โดย
เออหากจักเฮ็ดปานใดหากได้ยินอยู่
แม่นค่อยๆไปเนาะโดยได้สำนีก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง
เออชุดยอดแหละ
แม่น
สุดยอดแล้วพี่น้องที่ว่า
สุดยอด
ได้เป็นสะพานบุญเนาะก็ดีใจพี่น้อง
เฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
โดย
เพิ่นก็เป็นผู้เป็นเงินเป็นคำ
แม่นนั่นแหละ
เพิ่นก็
ได้นำกันว่าซะ
ใจดี
แม่น
สะพานบุญก็ได้ผู้
เออ
อามาให้ก็ได้เนาะ
โดย
ได้เบิดผู้คน
โดย
ผู้ทานว่าซะ
แม่
ทั้งสองกำสองภายเนาะ
เบิดคือสิเบิดหลายเติบพี่น้องได้ยินสาวซุยเพิ่นว่างบประมาณก็สิหลายเติบอยู่เนาะ
ยันพ่อหมื่นเพิ่นบ่จ้า
แม่นเพราะมีหลายอย่างอยู่พี่น้อง
เสื้อก็
เสือก็เอามาว่านนี่บ่
เสื้อก็ชุด150ก็มีชุด120ก็มีมันก็52ชุด
52สุดบ่
52ผู้ใหญ่ได้แต่เสื้อ
ทานผู้เดียวบ่ทานคนเดียวบ่ค่ะมันคือหลายคนบ่ค่ะ
ก็สิ ผู้เดียว
เออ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 
กับผู้เดียวเพิ่นนั่นแหละ
โดย
โอ้ยเนาะสะออนเพิ่นเด้เนาะเพิ่นมีน้ำ
ใจบุญเนาะ
เมตตาใจบุญ
เพิ่นช่วยลูกสี่นี่ก็เบิด60,000
สะออนสะออนแต่ที่มีบุญวาสนาหลวงหลายอ่ะ
บุญค้ำนำสู่
เด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อทานใจบุญเอ้ยอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมันยืนลุ่งเรื่อง
โดย
ลูกสี่
ลุ่งทางการลุ่งทางงานเด้อสุขภาพจิตกับ
เออแม่นแม่นแม่น
ใจก็อยู่ดีไม่แห้ง
สีสว่าง
ทุกอย่างสา
สาธุพี่น้องบุญค้ำนำสู้พี่น้อง
บุญค้ำนำสู้
ทั้งสายบุญแล้วก็
ทั้งสายบุญกับบุญคำนำสู้เบิดสุขทั้งสองคำสองภายพี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้เป็นสะพานบุญก็อยู่ดีมีแฮงเหมือนกัน
เออ อยู่ดีมีแฮงก็เอาบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันและอันนี้
ร่วมกันแม่นหั้นแหล้ว
โดย
เพิ่นเป็นเงิน เฮาก็เป็นผู้จัดการให้เพิ่น
โดย แล้วก็สิได้แพ็คใส่ถุงได้เนาะ
โอ้ ก็จังว่าเฮาจะว่า
โดย
ถุงกับเพิ่นก็ยังบ่ซื้อมา
บัตรพนาสกรน่ะเพิ่นพาจะลงมาแพ็คซอยกัน
โดย โดย
เฮาจะว่ามื้อนี้แหละ คันแพ็คก็ได้ คันเฮ็ดหยังก็ได้ จะว่านั่งซุยกันนานมาก
เพิ่นไปส่งน้องอีพี่น้อง ไปส่ง
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
แม่น
บ่เห็น
ไปโรงเรียนก็สิมีเวียกในเล็กน้อยแล้ว
น้องอาเต้บ่ได้ไปบ่
อาเต้น่ะบ่ไป ไปการนำกันกับ
<laughs> ไปการเลยพี่น้อง
ไปเฮ็ดเวียกซอยแม่อยู่สุขศาลาพุ้นแหละ
บ่ได้เฮียนซ้ำ ไปการแหละ
ไปส่งเขาอยู่พุ้นแหละ
แม่มาได้เป็นนายแหละ
แม่เพิ่นเด้อ
ฝากมาทางอันกรุงเทพมหานครเนาะ ประเทศไทย เพิ่นว่าถ้าว่าเต้ใหญ่ให้มาเฮียนอันหมออยู่พี้ อยู่ประเทศไทยเด้อ เพิ่นว่ายายเขียวเอ้ย เพิ่นว่า
โดย
ฟังไปเบิ่งจักยามใดล่ะพี่น้อง เพื่ออาเต้ใหญ่เนาะ
โดย เพื่อสิเนาะ ตอนนี้หากะอนุบาลพี่น้อง
ขอบมกขอบใจหลายๆ คนทางประเทศไทยเพิ่นก็เป็นห่วงแบบนี้แหละ
โดย
ย่อเขาเด้อ
เอาบักคงย่อขึ้นไปไว้ให้พี่น้อง บ่มีไผอยู่
ย่อขึ้นเทิงบ่ป้า
เออ เอาขึ้นเทิง
เอาแพ็คขึ้นเทิงพอแล้วป้าเอ้ย เทิงเฮือน
ก็นั่งแพ็คอยู่เทิงเฮือนพอแล้ว ก็แพ็คกับมะนาวมันล้มเนาะนาง
โดย
ไกลเด้อลูกหลาน
ให้บ่าวคงบริการพี่น้อง
ใจกว้าง
แม่น ซอยกันพี่น้องเอ้ย
ใจกว้าง
ซอยกันเฮากะ
คนบ่มีจิต คนใจดี มีใจกว้าง บ่มีบุญวาสนากะ
บ่ได้พบพ้อกันเนาะป้า
ประสบพบพ้อแบบสิได้หลานเอ้ย
โดย แม่น
คันว่าคนจังได้จะหนึ่งเพิ่นก็บ่อันนั้นอีก มันก็เป็นคนดี คนทำบุญทำทานร่วมกันแหละ จังได้
แม่น
ร่วมกันแหละพี่หลานเอ้ย
สาธุนะพี่น้องที่มีแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาเนาะ อันนี้สิเป็นปึ้มพี่น้อง อุปกรณ์ปึ้ม ปึ้มกับสามตับพี่น้อง สวะสะเวิร์นนะพี่น้อง เฮือนแม่ใหญ่เงิง
สมาเดดนี่
แม่น แหมเนาะ
กระดกกระดกเดดนี่ลูก ไม่นางซุยโดดขี่ได้นี่หักมาเห็นทางนี้มันมา
เพิ่นไป เลยดับเนี่ย เลย แม่ตับหนึ่งมี 30 หัว 90 หัวพี่น้อง 90
ลูกศิษย์กับเด็กเขาก็มอบ
แม่น เพิ่นก็สิเอาไว้แบบว่า เอาไว้ในโรงเรียนแหละพี่น้อง แบบผู้ใดน้องๆ ขาดเรียนก็เอาให้เพิ่นนะนะ เด้อพี่น้อง กะก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้อง
มาม่า
หลายๆที่อุดหนุนเจ๊เกาเหลาเนาะ ก็ขอบคุณน้องสาวหลายสาวซุยนำพี่น้องที่เป็นสะพานบุญ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขุสุขคนพี่น้องและ FC ทุกท่านนำเด้อพี่น้อง
สุดสีเหลือง
ให้อยู่ดีมีแฮงประสบแต่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีนำเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ทางใดพี่น้องต้องเข้าไปเบิ่งช่องสาวซุยพี่น้อง
เดี๋ยวอันสิเว้ารายละเอียดให้ฟัง
โดยพี่น้องเพราะว่าเฮาก็มาส่งของเพิ่นเนาะ
ไอ้เจ้เพิ่นเอามาให้เนาะเพราะว่ามันก็หลายเฮาก็แก่บ่ได้เฮาก็เลยให้เป็นชื่อในห้านเจ้เพิ่นตั้งช่วยเหลือกันพี่น้องเลย
แม่นเพราะว่า ก็ขอบคุณหลาย
ราคาอยู่ปากซองกับในห้านเพิ่นมันกันเดียวกันเพราะว่า
กันไปกันมาก็บ่สะดวก
เออกันไปกันมาก็บ่ค่อยสะดวกเพราะเฮามันบ่มีรถไปแก่กันเอารถไถไปมันก็ใช้เวลานะพี่น้องก็เลยให้เอื้อยเพิ่น
เอื้อยเพิ่นมอบให้เอื้อยเพิ่นเป็นผู้
อันนี้ก็บ่เป็นผู้อื่นก็เอื้อย
โดย
จัดการแทน
ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปแล้วพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง อ่ะ